สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มากับเว็บ KMM-TH.com นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะวันนี้ผมจะมาสอนการปั๊มผู้ติดตาม IG นะผมผ่านเว็บ KMM นั่นเองนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่สนใจอยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านเว็บ KMM ได้เลยนะผมก็จะอยู่ตรงมุมขวาตรงนี้นะฮะก็สมัครสมาชิกกันฟรีๆไปเลยนะผมสำหรับเว็บ KMM นะฮะ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกแล้วเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะครับผม พอเราลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะผมก็จะมาเด้งสู่หน้าหลักนะครับผมก็หน้าหลักของเว็บ KMM ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมก็จะมีชื่อผู้ใช้งานของเรานะผมยอดใช้จ่ายรวมของเรานะผมออเดอร์ทั้งหมดของเราและยอดเงินคงเหลือนะครับผมเขาจะแจ้งข้อมูลการใช้งานของเราครบถ้วนเลยนะเราสามารถเอาไปคำนวณกันได้นะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนิดหน่อยนะผมเพื่อให้เรามาเลือกตัวหมวดหมู่และบริการนะผมก็สำหรับตรงหมวดหมู่นี้นะฮะ ก็จะเป็นหมวดหมู่ที่เราสามารถเลือกใช้งานโปรแกรมได้นะผมก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube นะผม Facebook TikTok IG นะฮะและยังมีบริการอื่นๆอีกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นนี่นะฮะเป็นบรรจำหน่ายบัญชี Hotmail Email นะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับเพิ่มผู้ติดตาม LINE แอดนะฮะ OnlyFans ก็มีนะผมอันนี้มาใหม่นะผมแล้วก็ทำ SEO การตลาดของพวก Google นะผมทำให้ติดแท็กติดอะไรนะผม Telegram นะผม Twitter นะผม VK ก็มีนะฮะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ต้องการจะใช้งานของพวกโปรแกรมเกี่ยวกับการตลาดออนไลน์นะผมก็สามารถมาใช้งานผ่านเว็บ KMM ได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะใช้เป็นบริการของ อันนี้นะผมจะเป็นบริการของ Instagram นะผมเป็นพวกเกี่ยวกับผมจะใช้เป็นตัวปั๊มผู้ติดตามนะผม Instagram นะก็เลือกใช้งานได้เลยนะผมหลังจากที่เรากดเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมเราก็มาเลือกบริการกันต่อนะผมก็สำหรับตัวปั๊มผู้ติดตามนะก็จะมีอยู่2ตัวนะผม หลักๆนะผมที่ผมใช้นะ ก็จะเป็นตัวอันนี้นะผม39 บาทอันนี้นะผมต่อ 1,000 นะ แล้วก็ จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็น45 บาทต่อ 1,000 นะฮะ พวกนี้ก็จะเป็นปั๊มผู้ติดตามที่ได้ยอดเยอะนะผมแล้วก็ราคาถูกนะฮะ ผมก็จะเลือกเป็นตัวที่ถูกที่สุดเลยแล้วกันนะผม ก็อันนี้ก็ 1,000 คนนะผมใช้แค่เพียง39 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับผู้ติดตาม IG นี่ถือว่าราคาถูกที่สุดแล้วนะฮะ และแถมสามารถปั๊มได้มากสุดถึง 500,000 คนเลยนะผม5 ล้านเลยนะผมตอนนี้ปรับยอดขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะผม แปลว่าตัว โปรแกรมอัปเดตมาอีกแล้วนะสามารถใช้งานได้ถึง5 ล้านคนเลยนะผมเดี๋ยวผมลองกดสัก5 ล้านดูดิว่าจะใช้เท่าไหร่นะครับผม 5 ล้านใช้ 19,000 นะผมผู้ติดตาม ถือว่าราคาไม่แรงเลยนะฮะสำหรับตัวปั๊มผู้ติดตาม IG อันนี้นะฮะ ผมก็จะใช้ 1,000 ละกันนะผม ราคาโดนๆนะผมราคาแนะนำนะ ก็ 1,000 ผู้ติดตามนะผม ค่าบริการแค่เพียง39 บาทเท่านั้นนะฮะ แล้วตรงคำว่าลิงก์ตรงนี้นะผมให้เราไปกดคัดลอกลิงก์ของตัว IG ของเรานะครับผม ก็จะใช้เป็น IG นี้นะครับผมก็กด คัดลอกลิงก์มาเลยนะฮะ ก็นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็กดสั่งซื้อได้เลยฮะ นี่ครับผมรวดเร็วมากๆเลยนะผมพอมันขึ้นป้ายใบเสร็จสีเขียวแบบนี้ให้เราแล้วนะผมก็เท่ากับเราสั่งซื้อบริการเรียบร้อยแล้วนะผมที่เหลือเราก็แค่รอยอดเด้งเท่านั้นนะฮะก็สำหรับตัวใบเสร็จนะผมมันก็จะแจ้งข้อมูลของการใช้งานโปรแกรมของเราทั้งหมดเลยนะฮะก็เรา ซื้อบริการอะไรไปนะผมลิงก์ของเราคืออะไรนะฮะปริมาณนะครับผมค่าใช้จ่ายนะผมยอดเงินคงเหลือของเราเขาจะแจ้งให้เราหมดเลยนะฮะเราสามารถตรวจเช็คความถูกต้องได้ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวเลข ID ตรงนี้นะผมมันจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่เกิดข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะผมไม่ว่าจะเป็นขึ้นช้าหรืออะไรนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อฝ่ายสนับสนุนของเว็บได้นะฮะก็สำหรับฝ่ายสนับสนุนของเว็บปั้มไลค์อันนี้นะผมก็จะมีแอดมินคอยตอบไม่ว่าจะเป็นผ่านหน้าเว็บนะผมหรือว่าจะเป็นอันนี้นะผมเราสามารถแอดไลน์ไปเพื่อสอบถามข้อผิดพลาดหรืออะไรต่างๆนานาได้หมดเลยนะผมเราสามารถคุยกับแอดมินได้เลยนะฮะในกรณีที่เราไม่เข้าใจหรืออะไรนะผม ก็เท่านี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะผมเราสามารถเข้าไปที่ IG ของเราได้เลยนะผมตอนนี้ IG ของผมมีผู้ติดตามอยู่ 7,006 คนนะฮะ ก็เป็นผู้ติดตามที่ผมปั๊มมาทั้งหมดเลยนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับผมตัวโปรแกรมก็เริ่มทำงานแล้วนะผมก็เริ่มมีคนเข้ามาถูกใจเราแล้วนะฮะเริ่มมีคนเข้ามาติดตามเราแล้วนะครับผมมันก็จะค่อยๆไหลขึ้นเรื่อยๆนะผมแล้วในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเรานั่งรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมแต่ว่าผู้ติดตามยังไม่ขึ้นให้เรานะผมเราสามารถมาเช็คได้นะผมโดยการเข้ามาที่หน้าเว็บแล้วผมไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะฮะ แล้วเราก็มาดูที่สถานะตรงนี้นะครับผมก็สำหรับตัวสถานะนะครับผมมันจะเป็นตัวการแจ้งสถานะว่าตัวโปรแกรมนั้นใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าขึ้นรอดำเนินการหรือว่าดำเนินการหรืออะไรต่างๆนะผมที่เป็นการ ขึ้นประมาณนี้นะผมแปลว่าตัวโปรแกรมนะผมเริ่มทำงานแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าโปรแกรมไม่ทำงานนะผมมันจะยกเลิกให้เราทันทีเลยนะครับผมก็คือจะไม่สามารถใช้งานได้นะฮะ ในกรณีที่ตัวโปรแกรมเสียหรืออะไรนะผมแต่ว่าตัวเว็บ KMM ก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะผมก็จะมีการ ซ่อมแซมตัวโปรแกรมตลอดนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะผมว่าเราจะใช้ตัวโปรแกรมนั้นไม่ได้เลยนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมไม่รู้ช่องทางการเติมเงินนะฮะก็จะอยู่ด้านซ้ายมือนี่นะผมสำหรับในคอมจะง่ายหน่อยนะเพราะว่ามันโชว์อยู่ตลอดนะผมแต่ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันอยู่ที่ขีด3ขีดมุมขวามือบนนะฮะก็ช่องทางการเติมเงินของเว็บ KMM นะผมก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นนะผมสแกน QR code ทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet Perfect Money นะครับผมก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะผมก็จะเป็นบัญชีธนาคารอะไรก็ตามนะผมถ้าเกิดเป็นของ Perfect Money อันนี้จะเป็นบัญชีธนาคารต่างประเทศนะผมถ้าเรามีบัญชีพวก PayPal หรือว่าเป็นแอปธนาคารนะผมแอป Banking ต่างประเทศนะผมที่ใช้เงินเป็นค่า US ดอลลาร์นะผมเราสามารถใช้งานกับตัว Perfect Money ได้ทุกธนาคารเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมานะผมก็จะมีนี่นะผมเป็นแนะนำเพื่อนนะเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ 5% ได้นะผมก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะผมใช้โปรแกรมปั้มไลค์หรือว่าใช้โปรแกรม ของเว็บ KMM อยู่เป็นประจำนะผมเราก็สามารถนำลิงก์ของเรานะผมส่งให้คนอื่นใช้ต่อได้นะผมเราก็จะมีค่าแนะนำอีก 5% ให้เราเลยนะฮะ เดี๋ยวไหนลองไปดูที่ IG ของเราหน่อยนะครับผมว่าตอนนี้ขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะ ก็ขึ้นมา100 กว่าคนแล้วนะครับผม นี่นะมันก็จะมีการแจ้งเตือนของเรามาปกตินะครับผม ก็ AI ของ IG ไม่สามารถตรวจสอบได้นะไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมของ ปั้มไลค์หรือปั๊มผู้ติดตามนะอันนี้ผมก็ปั้มไลค์มานะผมมันก็จะมี ส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นปั้มไลค์ทั้งหมดเลยนะฮะ ก็วิธีการปั้มไลค์ปั๊มผู้ติดตามแบบนี้นะผมมันจะเพิ่มความน่าเชื่อถือของโปรไฟล์ของเราได้นะผมถ้าเราจะใช้งานในการขายของหรืออะไรเราก็สามารถใช้ได้นะผมก็จะแนะนำนะผมเป็นพวกโปรแกรมแบบนี้นะและเรายังมีโปรแกรมที่สามารถช่วยเปิดการมองเห็นได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเป็นพวกของ Facebook หรืออะไรอย่างนี้นะผมลองเข้าไปใช้งานกันดูได้นะเรามีครบเลยนะก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมก็ลองเข้ามาใช้งานกันดูได้นะวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ